วันนี้ฝนตกพายุนะครับ ฝนตกหนักเลยครับผมมอมแมมเลยแก้วตา ฝนตกพายุเข้านะครับ ดูแก้วตาครับ กลัวฟ้าร้อง ฟ้าร้อง เสียงดังครับ แก้วตากลัว วิ่งจน วิ่งจนแบบเหมือนวัวลานเลยครับเนี่ย เคยเห็นวัวลานไหมครับ แบบ แบบนั้นเลยครับ วิ่งอ้อมหลักเลยครับ อันนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับ ว่า <laughs> กลัว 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 เสียงฟ้าร้องน่ากลัวอยู่แล้วครับ ไม่ใช่แค่เสียงนะครับ ถ้ามาทางฟ้านี่น่ากลัวอยู่แล้ว กลัวมากเลยแหละครับ ดูพี่นก พี่นก นั่นพี่ฟุกเหรอครับ พี่ฟุกเขาก็ไม่ค่อยเล่นน้ำนะครับ เขาจะแค่ถูๆเฉยๆ ปกติ แต่พ่อดอยนี่ เจียมนี่คือออกไปเล่นน้ำนะครับ ออกไปเล่นจนชุ่มฉ่ำเลยครับ ทางนี้ก็พากันเล่นสองแม่ลูกเลยครับ ไอ้ที่เปียกนี่พากันไปเล่นเองนะครับนี่ ส่วนมากไปเล่นเองทั้งนั้นเลยครับ กับแม่เขา แม่เขายิ่งแต่ซนเลยครับ มันกลัว กลัว กลัวกันสองแม่ลูก ลูกพ่อดอย ก็ยืนกลางหูใส่ครับ ใช่ ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับ แต่ว่าเสียงฟ้าร้องยังดังอยู่ สองแม่ลูกเขา มอมแมมนะครับ มอมแมมกันทั้งแม่ทั้งลูก ร้องด้วยร้อง เขาก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ครับแต่ว่า แต่เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับเขายังกลัว ดูพ่อดอย พ่อดอยนี่เล่นหนักกว่าเขานะครับ เล่นน้ำฝน <laughs> ถูตูดด้วยถูตูดด้วย ช่วงฝนตกหนักๆก่อนหน้านี้คือเล่นเล่น เล่นกับเขาครับเล่นอยู่ตัวเดียวแต่ว่าไม่กล้าถ่ายดูครับฟ้าร้องแรงมากครับน่ากลัว ขนาดว่าเป็นพ่อนะครับ เป็นพ่อของลูกหลายๆตัวครับ ยังเล่นเหมือนเด็กเลยครับ ก่อนหน้านี้ก็สะบัดหัวสะบัดหางเล่นเขาครับ ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำ อันนี้ก็พายุเข้าแหละครับผมถึงได้ฝนตกถ้า พายุไม่เข้าก็ไม่ได้ฝนตกเย็นขนาดนี้ครับ ปกตินี่ร้อนร้อนร้อนสุดๆไปเลยครับ นั่นแหละครับ ไม่ฉาย ไม่ฉายบางจอนะครับ ไปแล้วลูกเรียก ลูกเรียกต้องสายหัวมา ว่าจะไปเล่นสักหน่อยลูกก็เรียกนะครับ <laughs> แม่ออกไปนิดเดียวลูกเรียกหาครับ พี่ดื้อ ไม่พอใจเลยเดินใส่หัวมาเลยครับ ดูเขาทางนั้น สนุกมากครับสนุกอยู่ตัวเดียว <laughs> สนุกเกินพอดอย ดูสารพัดท่าเลยครับ มาดูพี่ฟุก พี่ฟุกก็แค่นี้ครับเขาไม่ค่อยเล่น มาดูน้องน้องชายน้องชาย น้องชายเล่นหนักเลยครับ เออเออ <laughs> นี่น้องชายตัวแสบ ได้กินกล้วยไปหนึ่งเครือ อยู่นิ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นี่อุซนมากเลยครับ ความเป็นอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงฝนตกก็จะแฉะๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกใหม่ แต่ถ้าพอเข้าฤดูฝนแล้วก็จะ ต้องทำทางน้ำครับผม ต้องมีทางน้ำระบายน้ำไปครับ ดูไม่ใช่ ส่วนแก้วตาก็อยู่ในบ้านนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ แต่ถ้าฝนตกช่วงหน้า ฝนจริงๆอาจจะเอาเข้ามาอีกครับ ก็ให้เขาเล่นน้ำบ้างครับ เล่นน้ำเล่นโคลนอยู่ธรรมชาติเขา อยู่เขานู้นครับ แล้วถ้าสมัยก่อนก็ ปู่ย่าตาทวดก็พาเลี้ยง เขาก็เลี้ยงกันในป่านะครับ เวลาฝนตก ยังไงเนี่ยเขา เขาก็ เขาก็อยู่ในป่าหรือไม่ก็เอาเข้าบ้านกัน เขาก็อยู่กันแบบนี้ครับ เพราะว่าบ้านผมก็จะ ประมาณว่าแบบคล้ายๆกับเลี้ยงช้างตาม คนแก่สมัยโบราณหน่อย แล้วก็มีประยุกต์มาสมัยใหม่นะครับ ดูตัวแสบนะครับ ตัวแสบ ตัวแสบ เล่นแล้วครับ เล่นแล้ว ก่อนหน้านี้กลัวครับ ป๊อตครับ ใจ ใจป๊อตมากเลยครับ กลัว ร้องหาแต่แม่ ถอย นี่ก่อนหน้านี้วิ่งแบบนี้ครับ วิ่งวนไปวนมาลื่นด้วยนะครับ มีลื่นกลัวฟ้าร้องลื่น ลื่นหงายเลยครับ หงายท้องเลยกิ้งเลยครับ แต่ว่าไม่กล้าถ่ายจริงๆครับ ถ้าถ่ายคงได้ ช็อตฮาๆแล้วก็น่าสงสาร ไอ พี พี เอฟ ซี ได้ดูแล้วครับ แก้วตัวแสบ แต่หนูเพิ่งจะหนึ่งขวบ หนึ่งขวบกว่าก็มาเจอฟ้าร้องฟ้านี้น่ากลัวนะครับ นี่เรียกขวัญหน่อยนะครับ ไอ พี พี เอฟ ซี เรียกขวัญแก้วตาด้วย แต่ดีนะครับว่าวันนี้ไม่ได้เอาออกไปป่าหรือว่าไปไหนนะครับ อยู่บ้านก็ยัง ปลอดภัย สบายใจกว่าครับ เอาง่ายๆ ใช้คำว่าสบายใจ แต่ถ้าไปอยู่ป่านี่ต้องรีบเอาเข้าบ้านเลยครับ อันตรายครับอยู่ในป่า เวลาฝน ฝนฟ้าพายุ วันนี้ก็ไม่ได้ไปบ้านพี่ดาวนะครับ วันนี้ขอลาสักวันครับลาโรงเรียน อยู่บ้าน วิ่งมาดูสุดหล่อ สุดหล่อไปเล่นแล้วครับนี่ สุดหล่อนี่ดื้อแล้วครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ดื้อดื้อแน่นอน โอ้โหหมอมแมมแล้วพี่นพ อันนี้ผมไม่ดูอะไรนะครับ เอ๊บขอซูมนะครับ คันคัน คลิปนี้ก็อาจจะซูมเข้าซูมออกยังไงขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ อยากให้เห็นความ แบบความ ความเป็นธรรมชาติของช้างครับเวลาอยู่บ้าน มาว่าความ อยู่แบบ การเป็นอยู่ตามธรรมชาติของเขาครับคลิปนี้ อยากให้เห็น ว่าเวลาช้างเขาอยู่ช่วงสถานการณ์ฝนตกหรือว่ายังไงเนี่ยครับเขาอยู่กันยังไง เขาเล่นไหมเขายังไงครับ แต่ถ้าเป็นพี่ใหญ่เขาไม่ค่อยกลัวฟ้าฝนนะครับ หนู แล้วเขาไม่ค่อยเล่นนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กๆนี่ เล่นนะครับเล่นมันเด็กเล่นน้ำฝนเล่นน้ำโคลนกันครับ เออเพื่อน เกือบได้เล่นด้วยแล้วครับ แก้ว แก้วกลัวเสียงฟ้าร้อง ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอปิดคลิปไปแล้วนะครับ โอ้ยมือสั่นครับผม ขอไปนะครับผมถ้า มือสั่นหรือทำคลิปสั่นเกินไปครับผม แต่วันนี้ก็จะขอปิดคลิปไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็อยากให้ วี เอฟ ซี ทุกคนได้ดู ความเป็นอยู่ของ ช้างที่บ้านนะครับของครอบครัวแก้วตา อยู่กันทำธรรมชาตินะครับส่วนมากแบบ เวลาฝนตกธรรมชาติแบบนี้ครับเขาเล่นกันดู น่ารักไปอีกแบบนะครับถ้าดูช้าง ดูความแบบเป็นธรรมชาติของเขา วันนี้ขอปิดคลิปไปแล้วนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูกันนะครับ ถ้าผมทำคลิปนี้ไม่ดีหรือว่ายังไงขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับผม